إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับต้อนรับเข้าสู่ยาตีมรับอรุณนะครับขอความรักความเมตตาความจำเริญความ กรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์พระองค์ผู้ทรงกรุณา และอีกทางผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับความเมตตาได้รับสิ่งที่ดีงามในเช้าวันนี้ครับพบกันครับกับวันนี้ขอมาท่านผู้ชมด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของอัลฮัมดุลิลละห์ครับฟ้าฝนนิดนึงนะครับเรื่องของรถติดด้วยอะไรด้วยต้องขอมาอัพกับท่านผู้ชมครับเราเข้าสู่รายการเลยนะครับอาจารย์ครับเรื่องราวของบ้านที่มีความสุขบ้านของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาภรรยาของท่านนบีนะครับมีเรื่องราวฮิกมะห์ต่างๆมากมายที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเอ๊ะทำไมท่านนบีนะครับภรรยาของท่านนบีแต่ละท่านเนี่ยครับมีคุณลักษณะอย่างไรอยู่ร่วมกับท่านนบีอย่างไรครับพบกับอาจารย์อลีสมบูรณ์ครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني في الدين أعزكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
ขออนุญาต วะอะลัยกุมุสสลาม
พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับเรื่องของ
ครับ
อัลบัยตุนอัลบัยตุนนบวีฟิลมะดีนะห์
ครับ
นะครับบ้านของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
เราพูดกันไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเกี่ยวกับภรรยา ทั้งหมดของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับผม
การที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งงานกับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ผู้หญิงหลายคนเนี่ย
ครับ
เป็นคอซอเอส
อืม
เป็นคอส
เฉพาะเฉพาะนะฮะเป็นเฉพาะท่านนบีนะ
เฉพาะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอย่าไปคิดว่าท่านรอซูลแต่งงานกับผู้หญิงตั้งหลายคนได้เราก็สามารถที่จะแต่งได้
ครับ อืม ครับ เราก็ทำได้ไหม
อ่าเราทำได้ครับแต่งได้สี่คน
ครับ ครับผม
นะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยแต่งได้สี่คน
ครับแต่ประเด็นนี้ครับผม
แต่ถ้าหากว่าไม่มีความสามารถเนี่ย
อย่าเชียว
ฟาวาฮิดะตุน
อย่าเลยทีเดียวเชียว
นะครับฟาวาฮิดะตุนให้แต่งได้คนเดียว
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รับผิดชอบคนคนเดียวไปจนกระทั่ง จากกันไปนะครับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่งงานนะครับกับผู้หญิงหลายคน ผู้หญิงที่ไม่ได้ผ่านการแต่งงานมาแล้วมีอยู่คนเดียว
คือท่านหญิงไอชาเท่านั้น
คือท่านหญิงไอชา
ครับผม
นะครับท่านหญิงไอชาอุมมุลมุมินีนเนี่ยเป็นเป็นภรรยา
ครับ
ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุด
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับผม
รักมากขนาดที่ สิ่งสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุ
รัก ถูก ยอมให้
อืม
ถูกถูกยอมให้คนรัก
ครับ
นะครับไปอยู่กับคนรัก
อืม
ไปอยู่กับคนที่เขารัก
นี่การเสียสละเลยนะ
นี่คือการเสียสละ
รักนะรักมาก แต่ยินดีที่จะยอมโอกาสนั้นให้กับคนอื่นครับ
เหตุการณ์รักซ้อนรักเนี่ย
<chuckles> ครับผม
รักซ้อนรัก ท่านหญิงซาดะห์เนี่ย
ครับผม
รักที่จะมอบ เวรของตัวเอง
ครับผม
ให้กับคนที่ท่านรัก
อืม
ให้กับใครครับให้กับท่านนบี
ให้กับท่านนบี ครับผมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบีคือคน คือคนที่ท่านหญิงซาดะห์
ครับ รัก
อุมมุลมุมินีน
ครับผม
รักมากที่สุด
ครับ
รักที่จะมอบ ช่วงเวลาที่
ที่ดีมีความสุข
ที่ที่มีความสุขที่จะได้อยู่กับคนที่ที่เธอรักเนี่ย
ครับ
ให้กับคนที่เธอรักก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ให้กับคนที่เธอรักไปอยู่กับคนรักของเธอ
อัลลอฮุอักบัร นะ
งงไหมฮะ
นะ มันเป็นความสุขที่ ความสุขแล้วก็ความสุขจริงๆครับผม
คือท่านนบีเนี่ยรักท่านหญิงไอชามากที่สุด
ครับผม
แล้วก็เวรที่ที่ถูกแบ่งเนี่ย
ครับ
มันก็ ก็ถูกแบ่งกัน
ครับผม
โดยเท่าเทียม
ครับ
นะครับ ว่า คนนี้จะต้องได้อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงวันและเวลานี้
ครับ
นะครับแต่พอมาถึงช่วงวันและเวลาของท่านหญิงซาดะห์
ครับ
ท่านหญิงซาดะห์บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ไปอยู่กับท่านหญิง
อาอิชะอุมมุลมุมินีน
ไอชะห์
รอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ซึ่ง
ครับผม
วันนั้นน่ะไม่ใช่เวรของท่านหญิงไอชะห์
ท่านหญิงอาอิชะ ครับผม
นะครับ
ครับ
ท่านนบีก็ไปอยู่กับคนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุด
ครับ
ฮัมดุลิลลาห์
อืม ท่านหญิงซาดาเนี่ยโอ้เป็นเป็นคือน้ำใจของท่านหญิงซาดานะฮะ
นี่
เป็นน้ำใจที่ที่เรียกว่าประเสริฐเลยแหละนะครับ แล้วก็ยอมยินดีที่จะมอบสิ่งที่ดีงามให้
คือการเสียสละในเรื่องของความรักเนี่ย
ครับผม
มันเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ หลายคนมองมองว่า
ครับ
ความรักมันคือความใคร่ความรักมันคือความลุ่มหลงความรักมันคือคือเอ่อ
ครับ ครับ ครับผม
สิ่งที่
อืม
ทำให้ให้คนตาบอด
<chuckles>
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ก็จริงมีคำพูดหลายคำพูดที่ค่อนข้างจะอันตรายนะ
ใช่คือคือถ้าหากว่าไปพูดถึงนิยามแห่งความรักเนี่ย
ฮะ ครับ
พี่น้องก็อาจจะจะคิดได้ในหลายหลายรูปแบบหลายบริบทรักคือการให้รักคือการเสียสละ
ครับ ครับครับ ครับผม ครับ ครับ <chuckles>
รักคือ อะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เป็นความรักของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือท่านทำตามคำสั่งของ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม โอ้นั่นเป็นน่าสนใจว่าถ้าหญิงซอดาเนี่ยครับครับผม
อัลลอฮฺ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือก
ครับ
ผู้หญิงที่ดีที่สุด
ครับ
ให้กับ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หญิงซอดาเป็นหญิงม่ายด้วยนะเธอรับอิสลามพร้อมกับสามีของเธอ
ครับ
และสามีเขาก็จะเป็นเป็นอ่า ฮิจเราะห์ไป เอายกไปอาบิสซิเนียและสามีเธอก็เสียชีวิตในท่ามกลางของการสูญเสียเนี่ยครับท่านนบีก็ปลอบหัวใจเธอด้วยกับการที่ขอเธอแต่งงานนะครับ
ครับ และ ภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
นะครับอีกหลายๆคน
ครับ ครับผม
ก็เช่นเดียวกัน
ครับ
การที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่งงาน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ใช่แต่งเพื่อเพื่อความใคร่หรือว่าตอบสนองอารมณ์ของ
ครับ ครับ
ของตัวเอง
ครับ
แต่เป็นการช่วยเหลือ
ใช่ครับผม
เอ่อภรรยาของท่านบางคนเคยเป็นทาส
ใช่ครับผม
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไป ไปไถ่
ครับ
มาแล้วก็ใช้การไถ่ตัวนั้นเป็นมะฮัร
ปล่อยให้เธอเป็นอิสระซะ
ใช่
ครับผม
การไถ่ตัวเป็นเป็นสินสอด
ครับ
เป็นซอดากอ
ครับ
นะครับเป็นสินสอดในการที่จะแต่งงานกับนาง
ครับ ครับ
ซึ่ง ถือเป็นการช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นการปลอบใจนะ
ครับ
ครับรู้สึกว่ามีภรรยาท่านนบีท่านหนึ่งที่พี่ชายของเขาเป็นกษัตริย์นะของเธอนะแล้วก็เสร็จแล้วก็รบกับท่านนบีแล้วก็แล้วก็หนีท่านนบีตกลงน้องสาวก็กลายเป็นเป็นเป็นเชลยศึกไปนะครับเป็นทาสไปนะครับท่านนบีก็ขอแต่งงาน
ครับ
มีคำพูดหนึ่งนะที่บอกว่าคำพูดของหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามการที่จะพูดคุยกันเนี่ยนะครับบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นผู้ที่มีความมักในสิ่งมีความชอบในสิ่งนี้แต่เราจะพบว่าท่านนบีไม่เคยแต่งงานเลยหลังจากที่ท่านหญิงคอดีญะห์เสียชีวิตนะอาจารย์
ครับ
ห้าหรือหกปี ท่านนบีแต่งงานแล้วแล้วที่แต่งเนี่ยครับเป็นผู้หญิง เป็นม่ายทั้งหมด
เป็นไม้ทั้งหมด
เว้นแต่ท่านหญิงไอชาคนเดียวนะครับ
ครับ
ท่านนี่คือสิ่งสิ่งที่มันพิสูจน์ทราบว่าท่านนบีไม่ได้มีความปรารถนาต้องการเป็นหลักในเรื่องนี้แต่เป็นการทั้งหมดคือการช่วยเหลือทั้งหมดเลย
ไล่เรียงกัน
ครับผม
นะครับว่ามีใครบ้าง ที่เป็นอุม
ครับ
อุมมะฮาตุลมุมินีน
ครับ
นะครับท่านแรกก็คือท่านหญิงซาดะห์
ครับผม
นะครับ ท่านหญิงอาอิชะห์
ครับ
ท่านหญิงฮับซอ
ครับ
สามแล้วนะฮะ
ครับ
ท่านหญิงอุมมุสลามะห์
ครับ
สี่ท่านหญิงไซนับบินติยะชิน
ครับ
ห้านะครับแล้วก็หกท่านหญิงอุมมุฮะบีบะห์
อืมครับผม
นะครับ เจ็ดท่านหญิงรุวัยรียะห์ แปดท่านหญิงซอฟียะห์ เก้าท่านหญิงไมมุนะห์
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ท่านหญิงคอดียะห์บินตคุวัยลิด
ครับ
นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เป็นครอบครัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น family
อืม เดี๋ยวเป็นอัล เป็นอะห์ลุลบัยตจริงๆถ้าจะเรียกแล้วนะครับ
ครับ
เป็นอยู่ที่ครับ
เป็น family เป็นครอบครัวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ชีวิตอยู่ที่มะดีนะห์เนี่ย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
บรรดาอัซวาจิรรอซูล
ครับผม
ฮาวลัลมัสยิด
อืม อัลฮัมดุลิลละห์ มีที่จะใช้ชีวิตอยู่นะครับ บ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกับมัสยิดเลย
ใช่ แล้วก็ญาติพี่น้องต่างๆนะครับ
ครับ
ท่านอาลีบินอบีตอเลบ
อืม
แต่งงานกับ
ท่านหญิงฟาติมาห์
ท่านหญิงฟาติมาก็อยู่กับท่านนบี
ครับก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบี
ก็อยู่ใกล้ชิดกับท่านนบี
ครับผม
อยู่ในในขอบเขต
ครับ
ที่ เรียกว่าเป็นชุมชนอยู่
ครับ
ข้างมัสยิดนบวี
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย เราได้แง่คิด อย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
หลายคนคิดที่จะจะอพยพ
อืม ครับผม
คืออพยพจากบิลาดิลกุฟฟาร์อิลาบิลาดิ
อยู่ไหน
บิลาดิลมุสลิมีน
ครับผม
นะครับจากจากเมืองจากประเทศจาก กลุ่มของ คนกาเฟร
ครับ
นะครับคนที่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปอยู่กับกลุ่มคนที่
อืมศรัทธา
ที่เขามีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
และสถานที่ที่กลุ่มของผู้ศรัทธาอยู่ก็ก็คือสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆกับมัสยิด
ครับ
หลายคนอยากมีบ้านอยู่ข้างมัสยิด
อืม ครับผม
หลายคนอยากมี ครอบครัวมีมีชุมชนที่ที่เป็นมัสยิดรายล้อม
ครับ ครับ
หลายคนอยากจะอ พอถึงเวลา เสียงอาซานเนี่ยอยากจะ
นะ
เข้าเข้ามัสเข้ามัสยิดโดยโดยการเดินไป
ไปสู่มัสยิดครับครับผม อือฮึครับผม
นะครับ ซึ่งการเดินเนี่ยชี้เห็นว่า บ้านของเขานั้นอยู่ไม่ไกลจากมัสยิดเท่าไหร่นัก
ครับ ครับผม
นะครับเพราะสามารถที่จะจะเดินไปได้
เดินทางมามัสยิดได้ครับ
นะครับแต่ละก้าวเนี่ยการเดินไปมัสยิดเนี่ย
อือฮึ ขวาได้ซ้ายลบ
ภาคผล
อ่า ผลบุญมากมายนะ
ภาคผลมันมันมากนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
คนที่มีโอกาสอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
อยากจะให้รักษาโอกาสนี้ไว้แต่คนที่ยังไม่มีโอกาสเนี่ย
อืม
หลายคนอยากจะปลูกบ้านใหม่นะ
ครับ จะอยู่ใกล้มัสยิดเลย
อ่า
ครับ
ให้หาบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับมัสยิดหรือว่าชุมชนที่เป็นชุมชน
อืม อืม
มุสลิม
ครับ
เราเราอย่าไปมองหรือว่าไปตั้งแง่ว่าที่ไหนมีโดมที่นั่นมียาเสพติด
อืม
มันทุกที่แหละครับมี
มันไม่ว่าที่ไหนหรอกตอนนี้นะครับผม
ใช่ มันขึ้นอยู่กับกับตัวเราขึ้นอยู่กับ
ใช่ใช่ เราจะอยู่อย่างไรเท่านั้นเองครับผม
ครอบครัวเราจะอยู่อย่างไรกับกับสังคมที่
ครับผม
มันต้องมีการ ปลูกฝัง
ครับผม
มันต้องมีการนะซีฮัตตักเตือนกันมันต้องมีการ
ใช่
ถ้าคุณหนีไปคุณจะหนีไปไหนอ่ะถ้าถ้าถ้า บอกว่า
<chuckles> มัน
ที่ที่ไหนมีโดมที่นั่นมียาเสพติด
มันหนีไม่พ้นหรอกครับอาจารย์ ไม่ว่าที่ไหนมันก็มีแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะอยู่อย่างไร
มันมี
เราจะใช้ชีวิตอย่างไร
ใช่
เราจะดูแลลูกหลานของเราอย่างไรเท่านั้นเอง สังคมก็เพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ถูกชี้นิ้วเท่านั้นแหละนะครับ
ถ้าหากว่า
อืม ครับผม
มีใครพูดว่าที่ไหนมีโดมที่นั่นมีมัสยิด ผมก็พูดได้ว่าที่ไหนมีโดมที่นั่นก็มีเด็กที่ที่เขาเรียนดีมีเด็กที่เขาเรียนศาสนามีเด็กที่เขา
อืม อา ครับ ครับผม
เขาจบมาแล้วเขาทำหน้าที่เป็นผู้เป็นนักดาอีเป็นนักเผยแพร่อยู่ที่มัสยิด
ครับ อา ครับผม
คุณจะเอาอะไรมาอ้าง
ครับ มันเป็น เป็น เป็นคำ มันเป็นคำที่ล้วนจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีอะนะ
ใช่
ครับผม
เพราะว่าทุกที่อ่ะ
ไม่ได้กำลังใจ <chuckles>
มันมีสิ่งมันมีสิ่งที่ไม่ไม่ดีมันมีสิ่งที่ดีนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราต่างหากในการที่จะปลูกฝัง
อืม ใช่ ครับอิสลาม
นะครับเริ่มจากตัวเราเองเริ่มจากคนใกล้ชิดเราคนในครอบครัว
ครับ ครับ
นะครับ พ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
ลูกหลานนะครับที่อยู่ในครอบครัวผมเห็นครอบครัว
ครับ ครับ
หลายๆคนเขาเขาเขาอยู่ในชุมชนที่เป็นชุมชนอ่า
ที่ถูก อาจจะถูกเรียกว่าอย่างนั้นใช่ไหมที่เขาเป็นเป็นที่เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นน่ะ
อ่า ถูกกากบาทไว้เลยอ่ะ อ่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีแดง
<chuckles> แต่เขามีอิสลาม
อ่าในเรื่องในเรื่องของยายาเสพติดแต่เขามีอิสลาม
ครับผม ครับเขา
ถึงเวลาเขาไปละหมาด
ครับผม
ลูกๆของเขาอ่านกุรอานลูกๆของเขาเรียนศาสนาลูกๆของเขา
ครับ อืมครับ
คือมีวัควัคซีนอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
มีวัคซีนในการที่จะป้องกัน
ป้องกัน อาครับผม
ถ้าหากว่าเราเราให้การศึกษาเขาเราให้ความรู้เขาในเรื่องของฮาลาลฮารอม
ครับ ครับบอกเขาว่าอะไรถูกอะไรผิดนะให้เห็นตัวอย่างนะ
อ่า
ตัวอย่างแบบนี้นะลูก ตัวอย่างแบบนั้นนะ
ถึงเวลาถึงเวูลาเล่นก็ไปไปเล่นถึงเวลาต้องเรียนต้องละหมาดต้องอะไรก็ต้อง
ลูกต้องด ครับผม ครับผม ครับ
ต้อง ทำให้มันเป็นรูปแบบอิสลามของเราอ่ะ
ครับผม
แล้วสังคมมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืมครับผม
คือเราเปลี่ยนได้บ้านหนึ่ง
ครับ
นะครับและอีกบ้านหนึ่งก็ทำแบบเราอ่ะ
ครับ
อาจารย์ว่า
อืม
รอบๆนั้นสังคมนั้นจะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ มันต้อง คือทุกคนน่ะ ผมว่าทุกครอบครัวต้องการจะมี ให้มีการเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่คนทำ ใช่ไหม
ใช่
คนที่เป็นตัวอย่าง
และสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุบิมาอันฟุซิฮิม
เราต้องท้าทายกับสิ่งนั้น ครับผม ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เปลี่ยนแปลงประชาชาติหนึ่งประชาชาติใดหรือว่าสังคมหนึ่งสังคมใดกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด
ครับ ครับผม ครับ
นอกจากกลุ่มกลุ่มชนนั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองก่อน
ผมว่ามัน มันอยู่ที่ตัวบุคคลจริง ๆ นะ เรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่า
ใช่
อา ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะเป็นกันทั้งหมด มันคงไม่ใช่หรอก
ถ้าคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลง
ครับผม
นะครับคนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วทุกคนคิดแบบนี้กันหมดว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอาจารย์ว่าสังคมมันจะเปลี่ยนแปลงไหม
อืม ครับ มันตัวเขาก็ ก็ขยับขยายเพื่อสิ่งที่ดีแหละครับ
ใช่
ทุกคนมีใจมุ่งแล้วก็ร่วมกันที่จะทำให้สังคมเกิดความดีงามอะ คือในส่วนของสังคมอะมันเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
กับ
มันไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะครับ แต่อยู่ที่เรา ครอบครัวของเรานะครับ ที่จะบอกกล่าวเรื่องราวอิสลามอย่างไร
ทีนี้เราลองมอง
ครับผม
ว่าเราจะอพยพ
ครับผม
ไปอยู่ ในชุมชนที่เป็นชุมชนมุสลิมมีมัสยิดอยู่อย่างน้อยเนี่ยพี่น้องใช้มัสยิดให้เป็นให้เป็นจุดศูนย์รวมเหมือนดังที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำที่มัสยิดนบวี
ครับ อืม ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับครับผู้นำลงพื้นที่เลย
ครับ
ดูนู่นนี่นั่นทั้งหลายอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันใน
อย่างน้อยพี่น้อง
ครับผม
เข้าไปอยู่ในในใกล้ๆมัสยิดพี่น้องก็ได้ละหมาดที่มัสยิด
ครับวันหนึ่งวันใดเขาจะต้องมีหัวใจที่เขาได้เอนเอียงไปสู่ความดีบ้างแหละนะครับก็ต้องให้กำลังใจกันให้โอกาสนะครับในส่วนนี้ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในสิ่งที่ดีเรื่องของท่านนบีเรื่องราวของบ้านนบีไบตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายครับเก็บเดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับทุกผู้ชมเดี๋ยวพบกับช่วงที่สองกับยาตีมรับอรุณครับผมอิสกะลอฮ์ครับ
ใช่ ครับผม ส่ง
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.